สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุกกี้กันนะคะ เป็น Rainbow Sprinkle Cookie นี่แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ หอมกลิ่นแบบว่า butter cookie นะคะ ทำไม่ยากด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตีเนยนะคะ ให้แตกตัวก่อนค่ะ พอเนยแตกตัวแล้วนะคะ จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะ พอเนยกับน้ำตาลขึ้นฟูนะคะ ตามด้วย ไข่ไก่นะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ พอเราผสม ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกลงมาจากเครื่องตีนะคะ ต่อไปเราจะใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือนะคะ ร่อนไว้ เราจะใส่ทีละครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวฟันเฟตตินะคะ หรือว่าเกล็ดน้ำตาลลงไปค่ะ ก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยนำออกมาปั้นแล้วก็อบนะคะ พอเราพักตัวคุกกี้โดนะคะ ไว้ในตู้เย็นนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็จะนำออกมาปั้นกันนะคะ แล้วก็จะเตรียมถาดนะคะ รองกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเตรียมตัว สปริงเกิลไว้สำหรับโรยข้างหน้าด้วยนะคะ เราใช้ ช้อนตักไอติมนะคะ ตัก ออกมา ตักใส่มือเลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วเราจะใช้วิธีจุ่มเอาในนี้เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็วางลงบนกระดาษไขเลย นะคะ ทำให้เต็มถาดเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง 6 ชิ้นเต็มถาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าเตาอบที่ 170 องศานะคะ เป็นเวลา 12-15 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุกกี้แผ่ไปชนกันนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นวางให้ห่างๆกันเลยเนาะ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทานได้เลยค่ะ